สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 17 ในเทศกาลธรรมดานะครับ บอกกันแล้วว่าปีนี้เป็นปี A แล้วเราก็อ่านบทพระวรสารในพิธีมิสซาวันอาทิตย์โดยนำมาจากบทพระวรสารของนักบุญมัทธิวนะครับตอนนี้เรามาถึงบทพระวรสารของนักบุญมัทธิวบทที่ 13บทที่ 13 นี้เป็นบทที่นักบุญมัทธิวเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงเทศสอนโดยใช้อุปมา เพื่อจะอธิบายเรื่องบางอย่างที่ไม่สามารถจะใช้คำพูดมนุษย์ พูดให้เห็นชัดเจนได้ภายในประโยคเดียวหรือว่า แง่มุมเดียวเพราะมีหลายแง่มุมเรื่องอะไรบ้างครับ พระอาณาจักรสวรรค์พระอาณาจักรสวรรค์ไม่สามารถจะใช้ภาษามนุษย์บอกว่าพระอาณาจักรสวรรค์คืออะไรได้ภายในประโยคเดียวหรือพูดได้ในแง่มุมเดียวเพราะมีแง่มุมต่างๆมากหลายแง่หลายมุมนะครับอาทิตย์ที่แล้วพระอาณาจักรสวรรค์พระเยซูเจ้าทรงใช้อุปมาบอกว่ามันดำเนินไปแล้วมาในโลกนี้แล้วกำลังจะไปถึงความสมบูรณ์ในวันที่โลกนี้สิ้นพิภพจบลงแล้วระหว่างนี้อาจจะเป็นที่กังขาของหลายคนว่าอ๋อถ้าพระอาณาจักรสวรรค์มาแล้วทำไมโลกนี้ยังมีคนชั่วอยู่ล่ะแล้วพระเยซูเจ้าก็ทรงเล่าอุปมา ชายคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์ดีแล้วศัตรูก็มาหว่านเมล็ดข้าวละมานแล้วทั้งสองพันธุ์ก็โตขึ้นมาในผืนนาเดียวกัน เราได้ฟังแล้วเราเข้าใจความหมายแล้วว่าอ๋อ แล้ว พระองค์จะไปถอนข้าวละมานก็ถอนได้แต่พระองค์บอกกับคนงานบอกว่าอย่าไปถอนเลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไปถอนเอาข้าวพันธุ์ดีขึ้นมาด้วยปล่อยให้มันโตไป ให้มนุษย์ ดำเนินชีวิตไปแล้วพอถึงวันเก็บเกี่ยวหมายถึงวันสิ้นพิภพ ไปถอนข้าวละมานออกก่อนนะแล้วก็มัดแล้วเผาไฟทิ้งส่วนข้าวพันธุ์ดีเก็บเอาไว้ วันนี้เราจะมาพิจารณาอุปมาอีกแง่มุมหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงอธิบายนะครับ พระอาณาจักรสวรรค์ เป็นเรื่องที่ต้องทุ่มเทสุดชีวิต ไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วจะได้มาพระองค์ทรงเล่าอุปมาเรื่องสมบัติที่ชายคนหนึ่งไปพบในทุ่งนาแต่มันเป็นนาของคนอื่นเขาต้องยอมขายทุกสิ่งเพื่อมาซื้อนาแปลงนั้นจึงสามารถขุดดิน และเอาสมบัติที่ฝังอยู่ขึ้นมาได้ การยอมขายทุกสิ่งอาจหมายถึงต้องยอมเสียสละไม่ทำตามใจตนเองแต่ต้องแสวงหา ทุ่มเท เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า เราอยากได้สวรรค์เราก็ต้องทุ่มเท พระอาณาจักรสวรรค์จะไปได้ก็ต้องรู้จักปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าเหมือนเราต้องลำบากไปขายทุกอย่างไม่ได้ทำตามใจตัวเองแล้วไปขุดดินแล้วเอาทรัพย์สมบัตินั้นขึ้นมา พระอาณาจักรสวรรค์เป็นเรื่องของการที่เราต้องมีสายตาแหลมคม ได้ยินครั้งแรกต้องรีบคว้าไว้และทุ่มเทเอามาครอบครองให้ได้ เหมือนพ่อค้าสายตาแหลมคมเห็นไข่มุกเม็ดงามแล้วรู้ได้เลยว่าถ้าเขาสามารถครอบครองไข่มุกเม็ดงามนี้เขาจะมีหลักประกันขายออกเมื่อใดจะมีกำไรกินได้ไม่รู้จักหมด เขาต้องรีบกลับบ้านรวบรวมทรัพย์สินที่มีขายที่ขายบ้านและเอาเงินไปซื้อไข่มุกเม็ดนั้นมาครอบครองให้ได้ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อก็เล่าถึงว่าภาพยนตร์การ์ตูนที่ใช้สอนเด็กนักเรียนคำสอนเนี่ยได้วาดการ์ตูนฉากเนี่ยบอกว่า เขา วาดรูปพ่อค้าขายบ้านขายที่ดินขายทุกสิ่งแม้แต่เสื้อผ้าดีๆแล้วกลับไปใส่เสื้อผ้าปะปะแบกเงินใส่เกวียนไปซื้อไข่มุก พอได้ไข่มุกมาแล้วตกเย็นเขาไม่มีบ้านจะนอนแล้วเขาก่อไฟข้างทางผิงไฟให้อุ่นและคงต้องนอนกลางดินกินกลางทรายในคืนนี้แหละ แต่ก่อนนอนเขาล้วงเอาถุงผ้ากำมะหยี่หยิบไข่มุกออกจากถุงกองไฟข้างกายสะท้อนแสงจากไข่มุกมาที่ใบหน้าของเขาสว่างวาบ เขาไม่มีที่จะนอน แต่ใบหน้าของเขามีแต่รอยยิ้มเมื่อจ้องมองดูไข่มุกเม็ดนั้นที่รู้ว่าตอนนี้เขาจะไม่มีวันอดตายอีกเลย ส่วนอุปมาเรื่องอวนลากปลาของชาวประมงที่เมื่อนำปลาขึ้นมาบนเรือแล้วเขาจะคัดปลาดีเก็บไว้ส่วนปลาที่ใช้ไม่ได้ก็จะโยนทิ้งไป พระเยซูเจ้าก็ต้องการจะอธิบายว่าพระอาณาจักรสวรรค์เนี่ย เป็นที่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าไปโอ้โหประเด็นนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะครับเราไม่สามารถจะอธิบายพระอาณาจักรสวรรค์ได้ด้วยคำคำเดียวแล้วมันมีหลายแง่มุมพระองค์ก็ใช้อุปมาแล้วอุปมาเรื่องนี้เป็นอุปมาที่น่าสนใจนะครับนอกจากเราจะต้องรีบคว้าไว้เราจะต้องมีสายตาแหลมคมเห็นคุณค่าของพระอาณาจักรสวรรค์ก็คือว่าพระอาณาจักรสวรรค์เป็นที่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าไป พระอาณาจักรสวรรค์เป็นที่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าไป ในวันสุดท้ายเมื่อโลกนี้จบลงหรือเมื่อเราสิ้นชีวิตบางคนได้เข้าไปในพระอาณาจักรสวรรค์แต่บางคนถูกปฏิเสธ และเมื่อเราไม่ได้เข้าไปก็ต้องตกอยู่ในที่ที่มีแต่ความทุกข์กัดกุ้มขุ่นเคืองหรือเจ็บปวดใจ เพราะอาจเป็นได้ว่าการจะไขว่คว้าพระอาณาจักรสวรรค์มาครอบครองเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่เราไม่สนใจเองจึงกลายเป็นอาการน่าโมโหเจ็บใจ พระเยซูเจ้าก็ ทรงใช้คำที่เวลาพวกนั้นไม่สามารถจะเข้าไปในพระอาณาจักรสวรรค์ได้บอกว่าพวกเขาจะออกไปข้างนอกแล้วก็ ร้องไห้ขบฟันด้วยความขุ่นเคือง นะครับเมื่อว่ามันเป็นเรื่องไม่ยากแต่เราไม่สนใจเองจึงกลายเป็นอาการน่าโมโหเจ็บปวดใจ ทิ้งคนชั่วลงในขุมไฟที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง ขบฟันด้วยการขุ่นเคือง พระวรสารของนักบุญมัทธิวอาทิตย์นี้ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วพระเยซูเจ้ายังทรงเทศสอนเรื่องพระอาณาจักรสวรรค์ในแง่มุมต่างๆโดยใช้อุปมานะครับแต่น่าสนใจที่เมื่อพระองค์ตรัสจบแล้วทรงถามบรรดาลูกศิษย์ว่าท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่ พระเยซูเจ้าก็หันไปถามลูกศิษย์เพราะว่าการเล่าเป็นคำอุปมาบางทีเราก็ยังคิดไปไม่ถึงถ้าไม่มีใครมาอธิบายให้เราฟังแล้วลูกศิษย์ตอบอย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่2นะครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
พระเยซูเจ้าทรงอธิบายเรื่องพระอาณาจักรสวรรค์โดยใช้อุปมา หลายแง่หลายมุมเพราะว่าพระอาณาจักรสวรรค์ไม่สามารถจะอธิบายได้ ในคราวเดียวด้วยภาษามนุษย์เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สูงส่งเกินกว่าที่ภาษาจะพูดได้ในประโยคเดียวหรือว่าได้ศัพท์คำเดียว แล้วคราวนี้เราก็มาถึงแง่มุมที่พระเยซูเจ้าทรง สอนบรรดาอัครสาวกว่าพระอาณาจักรสวรรค์เนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าไปในวันนั้นจะมีบางคนไม่ได้เข้าไป แล้วเขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกในนี้พระเยซูเจ้าทรงใช้คำว่าเขาจะ ที่นั่นจะมีแต่การร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง มันน่าโมโหเข้าไปได้ง่ายๆพระองค์ทรงบอกว่าตามพระองค์มาแล้วเราไม่สนใจแล้วพอถึงวันนั้นเราไม่ได้เข้าไปเราก็จะโกรธ นะครับ แล้วพอพระเยซูเจ้าเล่าอุปมาจบแล้ว ก็อาจจะไม่ได้อธิบายอย่างที่พ่ออธิบายใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเวลาที่เล่าอุปมาแล้วให้ผู้คนเอาไปคิด เอาไปไตร่ตรองเหมือนกับทุกวันนี้เราอยู่ในโลกใครบางคนเขาจะพูดเรื่องสำคัญกับเราบางทีเขาอธิบายให้เราฟังแทบตายเราก็ไม่ฟังเขาก็เลยพูดเป็นปริศนาจนกระทั่งในโลกนี้มีคำว่าปริศนาธรรมก็คือว่าเล่าแล้วเธอก็เอาไปคิดแล้วคิดต่อนานๆเอาไปคิดหลายๆวันคิดตลอดชีวิต แล้วพอพระเยซูเจ้าตรัสอุปมาเสร็จแล้วก็หันมาถามอัครสาวกว่าพวกท่านเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่ บรรดาศิษย์ทูลตอบว่าเข้าใจแล้ว พระองค์จึงตรัสว่าดังนั้นธรรมาจารย์ทุกคนที่มาเป็นศิษย์แห่งพระอาณาจักรสวรรค์ก็เหมือนกับเจ้าบ้านที่นำทั้งของใหม่และของเก่าออกจากคลังของตน ตรงนี้แหละครับเราไม่ค่อยเข้าใจเลยมันแปลว่าอะไรลูกศิษย์บอกว่าเข้าใจแต่พระเยซูเจ้าบอกดีแล้วนะคนที่เข้าใจก็เหมือนกับธรรมาจารย์ธรรมาจารย์นี่หมายถึงผู้ที่เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ เอาคลังของเก่า แล้วของใหม่ออกมาคลังของเก่าของตนออกมาแล้วของใหม่ผสมกันเอาออกมาใช้ ธรรมาจารย์คือใครก็คือผู้ศึกษาพระคัมภีร์อย่างเชี่ยวชาญแต่ในสมัยของพระเยซูเจ้า ชาวยิวมีเพียงพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม คือหนังสือที่เขียนขึ้นก่อนที่พระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าธรรมาจารย์ต้องเปิดใจรับฟังพระวาจาของพระเยซูเจ้าเพราะเป็นของใหม่ แต่ก็ ต่อยอดสืบเนื่องมาจากพันธสัญญาเดิมและทำให้พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมสมบูรณ์ไป ประกาศกอิสยาห์เคยพูดถึงผู้รับใช้พระยาเวห์เป็นบทเพลง4บทว่าผู้ที่มารับใช้พระยาเวห์จะมีบุคลิกเช่นไรนะครับแล้วก็ปรากฏว่าในบทเพลงบทที่3เขาเขียนทั้งหมด4บทบทที่3เนี่ยบุคลิกของผู้รับใช้พระยาเวห์เป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆเช้าพระองค์ทรงปลุกข้าพเจ้าทรงปลุกหูข้าพเจ้าให้ฟังเหมือนศิษย์ที่พระองค์ทรงสอน พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดหูให้ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ไม่ต่อต้านไม่หันหลังหนีไป หรืออีกตอนหนึ่งในหนังสือเพลงสดุดีนะครับสดุดีที่40มีเขียนว่าพระองค์ไม่ประสงค์เครื่องบูชาหรือของถวายใดๆแต่ประทานหูให้ข้าพเจ้าฟัง เราจะเห็นได้ว่าการจะได้พระอาณาจักรสวรรค์หรือการที่พระเยซูเจ้าทรงใช้คำว่าการมาเป็นศิษย์แห่งพระอาณาจักรสวรรค์ขอผู้นั้นนอกจากจะรู้พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม เป็นขุมทรัพย์เก็บอยู่ในคลังของตนแล้ว ยังมีขุมทรัพย์เพิ่มเติมคือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ก็คือองค์พระเยซูเจ้าเอง เพราะพระองค์คือพระวจนะ ที่ทรงรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์พระเยซูเจ้านักบุญยอห์นเรียกพระองค์ว่าเป็นพระวาจาคือเป็นคำพูดของพระมารับสภาพมนุษย์เพราะฉะนั้นหนังสือพันธสัญญาใหม่พระคัมภีร์พระวาจาของพระ เราอาจจะอธิบายได้ว่า เราอาจจะมีความรู้ภาคพันธสัญญาเดิมเรื่องราวก่อนที่พระเยซูเจ้าประสูติมาแต่เธอต้องมีความรู้เรื่องพระเยซูเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าเป็นเนื้อหาของหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ เพราะฉะนั้น เรานอกจากจะรู้จักพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเป็นขุมทรัพย์ที่มีอยู่ในตนพวกธรรมาจารย์มีอยู่แล้ว ปรากฏว่า พวกเขาก็ยังมีพระเยซูเจ้าต้องฟังพระเยซูเจ้าเพิ่มเติมเพราะพระองค์คือพระวจนะที่ทรงรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งใหม่เพิ่มเติมให้พระวาจาของพระเจ้าสมบูรณ์ครบครัน อะไรที่ใหม่บางทีเราก็มีท่าทีต่อต้านไว้ก่อนอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบุคคลในประวัติศาสตร์ชาติยิวในสมัยที่พระเยซูเจ้าเสด็จมา ก็อาจจะมีบุคลิกอย่างนี้แต่ประกาศกอิสยาห์ก็เตือนว่าพระองค์ทรงปลุกข้าพเจ้าทุกเช้าทรงปลุกหูข้าพเจ้าให้ขึ้นมาตั้งใจฟังเรื่องใหม่ๆอะไรที่ใหม่บางทีเราก็มีท่าทีต่อต้านไว้ก่อน แต่จงอย่าปิดดวงใจไม่รับฟังเพราะเราจะกลายเป็นคนที่มีแต่เก็บของเก่าเอาไว้กินโดยไม่เพิ่มเติมสิ่งใหม่เข้าไว้ในชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นบท พระวรสารนักบุญมัทธิวที่พูดถึงอุปมาพอพระเยซูเจ้าตรัสจบหมดแล้วพระเยซูเจ้าก็สรุปว่าพวกเธอเข้าใจไหมลูกศิษย์ก็บอกว่าเข้าใจแล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าดีแล้วนะก็เหมือนกับพวกธรรมาจารย์เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ซึ่งมีทรัพย์สมบัติอยู่ในคลังเก่าแล้วยังมีของใหม่มาผสม แต่นี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่2กันนะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปสอนคริสตชนที่กรุงโรม เราอ่านกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ มาถึงจดหมายนักบุญเปาโลเขียนถึงชาวโรมบทที่8นะครับมาถึงข้อที่28ถึง30 3ข้อเอง28 29 30แต่เป็นตอนที่ไพเราะมากเลยครับ พี่น้องเรารู้ดีว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักพระองค์ โอ้โหประโยคนี้เป็นประโยคที่ หลายคนเวลาเขาผิดหวังไม่ได้อย่างใจ แต่เขายังรักษาความเชื่อไว้ได้ ปรากฏว่าพอเขาหันกลับไปมองอดีตแล้วมาถึงปัจจุบันปรากฏว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ตอนนั้นเกิดขึ้นแล้วเราไม่เข้าใจเราเสียใจอะทุกวันนี้เรามาคิดโอ้ดีแล้วสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นนะเหมาะสมมากเลย แล้วเราจะขยายความตอนนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในช่วงที่3สักครู่นะครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่2ของนักบุญเปาโลนะครับเขียนจดหมายไปถึง ชาวโรมที่พ่อบอกว่ามีประโยคที่สำคัญมากนะครับ พี่น้องเรารู้ดีว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักพระองค์ เพียงขึ้นต้นประโยคนี้ก็ชวนให้เราเงี่ยหูฟังเพราะเหมือนจะตอบคำถามหลายสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตซึ่งเราไม่ชอบเราผิดหวังแล้วเรารู้สึกไม่พอใจ ไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเราเงี่ยหูฟังข่าวสารมุมมองใหม่ๆจากพระเยซูเจ้าเราอาจจะพบค่าความหมายในเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะพระเจ้าทรงเปลี่ยนให้เป็นสิ่งดีแก่ชีวิตให้เราหมดแล้ว ถ้าเราก็ค่อยพิจารณาด้วยความศรัทธาดั้งเดิมแต่ด้วยมุมมองใหม่ แห่งรักของพระเยซูเจ้า เราจะได้นำเอาทั้งของใหม่และของเก่าออกจากคลังของตน แล้วพ่อก็จะได้ยินคนมาเล่าให้พ่อฟังเรื่อยๆว่าตอนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งนั้นถึงเกิดขึ้นบัดนี้เราเข้าใจแล้วว่าโอ้พระเป็นเจ้าทรงเปลี่ยนทุกอย่างให้กลับเป็นสิ่งดีสำหรับผู้ที่รักพระองค์ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะติดตามพระเยซูเจ้าแล้วบางทีเราก็ไม่เข้าใจเหตุการณ์นั้นเพราะว่าสายตาของเรามองเนี่ย สั้นแต่พระเป็นเจ้าทรงมองไกลกว่าเราพระเป็นเจ้าทรงรู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตอันยาวไกลของเรา เราจะแวะมาอ่านบทอ่านที่หนึ่งกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราพิจารณาอุปมาของพระเยซูเจ้านะครับแล้วพิจารณาจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรม บทอ่านที่หนึ่งนำมาจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่งนะครับกษัตริย์ซาโลมอนยังทรงพระเยาว์นะครับแต่พระเป็นเจ้าทรงเห็นว่ากษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเป็นเด็กดีวันหนึ่งก็ ทรงตรัสกับกษัตริย์โซโลมอนในพระสุบินนะครับในความฝันบอกว่า เจ้าจะขออะไรก็ขอมาเราจะให้ นะครับปรากฏว่า เมื่อกษัตริย์โซโลมอนยังทรงพระเยาว์แต่ว่าในฝันนั้นกษัตริย์โซโลมอนทรงรู้จักขอปรีชาญาณจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คำว่าปรีชาญาณนี่ไม่ได้แปลว่าฉลาดเพียงอย่างเดียวแต่หมายความว่าดำเนินชีวิตอย่างราบรื่น ทำกิจการทุกอย่างแล้วไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง โซโลมอนขอปรีชาญาณจากพระเป็นเจ้า ในช่วงเวลานั้นอาจจะหมายถึงความเฉลียวฉลาดแต่พระคัมภีร์คำว่าปรีชาญาณ กินความไกลกว่าความเฉลียวฉลาดหมายความว่ามีพระเป็นเจ้าทรงนำชีวิตราบรื่นนะครับปรากฏว่า โซโลมอนขอปรีชาญาณจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจะใช้ตัดสินอย่างถูกต้องเมื่อต้องปกครองชาติอิสราเอลประชากรของพระเจ้าซึ่งดูเหมือนเป็นการรู้จักขอในสิ่งที่มีค่าสูงส่งกว่าความมั่งคั่ง ชีวิตยืนยาวหรือพลังที่เอาไปทำลายล้างศัตรู นี่ใช่หรือไม่ที่เป็นการรู้จักเลือก การที่ใครคนหนึ่งจะขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตนที่มีเพื่อจะมาซื้อที่นาแปลงนั้น หรือขายทรัพย์สินทุกอย่างแล้วเอาไปซื้อไข่มุกเม็ดงามตามอุปมาของพระเยซูเจ้าเขาต้องมีวิจารณญาณและสายตาที่แหลมคม รู้จักเลือกในชีวิต การรู้จักเลือกสิ่งดีงามในชีวิตเป็นศิลปะการดำเนินชีวิตอันสูงส่ง เราไปยืนอยู่ณที่เดียวกันแล้วแต่ทำไมคนอื่นเลือกเอาสิ่งที่ดีกลับไปส่วนเราอาจจะนำเอาสิ่งไร้ค่ากลับมาบ้าน โอกาสมีเท่ากันแล้วแต่การตัดสินใจใช้เพื่อกระทำดีหรือกระทำชั่วแตกต่างกัน เมื่อเราเลือกทำชั่วและรู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ได้เข้าพระอาณาจักรสวรรค์เราจึงร่ำไห้คร่ำครวญขบฟันด้วยความขุ่นเคืองก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกันแล้ว แล้วทำไมเราไม่ได้เข้าในอาณาจักรสวรรค์ การรู้จักเลือกนี้บางทีมาจากการขอพระเจ้าให้ทรงเลือกแทนเราโอ้ เราเลือกไม่เก่ง เราสวดทุกวันก็แต่พระเป็นเจ้าขอพระองค์ทรงดลใจ ให้ลูกทำสิ่งนี้แล้วไม่ต้องมาเสียใจภายหลังขอพระองค์เลือกแทนเราในทุกกิจการเลยคนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีพระเป็นเจ้าในจิตใจจะได้มีสายตาแหลมคม เห็นไข่มุกเม็ดงามแล้วรีบคว้าไว้ การรู้จักเลือกนี้บางทีมาจากการขอพระเจ้าให้ทรงเลือกแทนเราดลใจเราทุกครั้งที่ต้องเลือกให้เลือกได้อย่างถูกต้องเลือกแล้วไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง แต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้เคยเลือกอย่างผิดพลาดหากเรายังมีความหวังและเข้ามาหาพระเจ้าเรารู้ดีว่าพระเจ้าก็จะทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักพระองค์ แม้เราอาจจะเคยเลือกพลาดไปแล้วแต่เรายังกลับมาหาพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าก็จะทรง ทำให้ทุกอย่างกลับเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักพระองค์ ในวันนี้เราจะลองมาพิจารณา จดหมายเนื้อบุญเปาโลกันนะครับเราอ่านเหมือนให้พระวาจาผ่านหูผ่านดวงตาที่เราอ่านผ่านปากที่เราพูดพระวาจาของพระนี้ศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่อ่านก็ล้างปากล้างตาล้างหูล้างดวงใจ พี่น้องเรารู้ว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่เรียกมาตามพระประสงค์ของพระองค์เพราะผู้ที่พระองค์ทรงทราบล่วงหน้านั้นพระองค์ทรงกำหนดให้เป็นภาพลักษณ์ของพระบุตรของพระองค์ด้วย เพื่อผู้บุตรจะได้เป็นบุตรคนแรกในบรรดาพี่น้องจำนวนมาก ผู้ที่ทรงกำหนดไว้แล้วนั้นพระองค์ทรงเรียก ผู้ที่ทรงเรียกนั้นพระองค์ทรงบันดาลให้เป็นผู้ชอบธรรม ผู้ที่ทรงบันดาลให้ชอบธรรมนั้นพระองค์ประทานพระสิริรุ่งโรจน์ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราอย่าหนีพระเป็นเจ้าไปผู้ที่พระองค์ทรงเรียกพระองค์ก็ทรงทำให้เป็นผู้ชอบธรรม งั้น เมื่อมาเป็นผู้ชอบธรรม พระองค์ก็ประทานสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ให้แก่เราด้วย ในวันนี้ขอพี่น้องได้นำเอาคลังที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม ออกมาใช้พร้อมกับคลังที่พระเยซูเจ้ามาสอนเราร่วมกันแล้วเราจะได้มี สุขทรัพย์สมบัติในชีวิตของเราที่เอามาใช้ทั้งของเก่าและของใหม่อย่างเหลือเฟือ สวัสดีครับ